ถ้าตอนนี้คุณอายุ 40 ปี นั่นแปลว่าคุณมีเวลาไม่ถึง 20 ปีในการหาเงินใช้ในยามเกษียณนะคะ บอกเลยนะคะ ถ้าเกิดคุณเกิดเลข 5 ขึ้นมาแล้วเนี่ย คุณอาจจะไม่ได้แข็งแรงเหมือนตอนนี้ก็ได้ และถ้าเกิดเหตุฉุกเฉินขึ้นมาแล้วก็เจ็บไข้ได้ป่วย คุณจะทำอย่างไร คุณอาจจะต้องเป็นคนแก่ชราที่ยากลำบากในตอนนั้นก็ได้ และตอนนี้นะคะ ประชากรในเมืองไทยก้าวเข้าสู่ผู้สูงวัยแบบเต็มรูปแบบแล้วนะคะ ก็คือ 20% ของประชากรนั่นเอง การเก็บออมคือทางออก แต่เราจะเก็บออมแบบไหนอะไรยังไง เดี๋ยวเรามาฟังแนวทางกันค่ะ ข้อที่ 1 ก็คือการลงทุนในหุ้นทองคำอสังหา แต่ซึ่งก็มีเพียง 5% นะคะ ที่คนจะสำเร็จในเรื่องนี้ ข้อที่ 2 ทำงานเพิ่มขึ้นค่ะ ข้อที่ 3 แบ่งเงินจากรายได้มาเก็บออม และข้อที่ 4 นะคะ ก็คือการสร้างบำนาญด้วยตัวเองค่ะ ด้วยแบบประกันบำนาญ วิธีคำนวณเงินที่ต้องเก็บออมต่อปีเพื่อให้มีเงินใช้ 30,000 บาทต่อเดือน เรามาดูกันค่ะ ตอนนี้สมมติว่าคุณอายุที่ 40 ปี อายุไขเฉลี่ยนะคะ อยู่ที่ 85 ปี และคุณจะเกษียณตอนอายุ 60 ปี ถ้าคุณอยากจะมีเงินนะคะ เดือนละ 30,000 บาท แปลว่าคุณจะต้องใช้เวลาในการเก็บออม 20 ปี เพื่อจะใช้อีก 26 ปีด้วยกันนะคะ ทีนี้เรามาคำนวณกันนะคะ ในฝั่งของตอนชีวิตหลังวัยเกษียณ เราจะเอา 26 ปี คูณด้วย 12 นะคะ คูณด้วย 30,000 12 คือเดือนนั่นเองนะคะ แปลว่าคุณจะต้องใช้เงินอยู่ที่ 9,360,000 บาท คุณจะต้องมีเงินจำนวนนี้ค่ะ เพื่อคุณจะได้มีเงินใช้ต่อเดือนที่ 30,000 บาท ทีนี้เรามาดูกันนะคะว่าเราจะต้องเก็บออมต่อปีที่เท่าไหร่ เราก็จะเอาจำนวน 9,360,000 บาท หารด้วยจำนวนปีที่ 20 ก็เป็น ปีเนี่ยต้องเก็บออมอยู่ที่ 468,000 บาทนั่นเอง แต่หากคุณใช้เครื่องมือมาเป็นตัวช่วย ซัมซุงบำนาญ 85/60 นี้นะคะ ออมต่อปีเพียง 240,570 บาท คุณจะเก็บออมเพียงปีละ 240,000 กว่าบาทเองนะคะ จากปกติแล้วเนี่ยคุณจะต้องเก็บออมถึง 460,000 กว่าบาทเลยทีเดียว แบบนี้ดีใช่ไหมล่ะคะ นี่ยังไม่รวมถึงการที่คุณสามารถนำเงินจำนวนนี้นะคะ ไปลดหย่อนภาษีได้ถึง 200,000 บาทอีกด้วย คุ้มค่าใช่ไหมล่ะคะ ถ้าเพื่อนๆคนไหนอยากจะรับคำปรึกษาการวางแผนเกษียณดีๆแบบนี้กับโค้ชพีโอนี่สามารถที่จะทักกลับมาหาโค้ชพีได้เลยค่ะ